พิมนิพานำพาความงามสู่ผิวคุณ มอบคืนความชุ่มชื่นกับผลิตภัณฑ์บำรุงผิวมารุมคิส 026335353
ในชีวิตมีสองทางเดินต้องเผชิญทั้งร้ายและดี บนถนนผู้คนมากมี แต่หารักไม่เจอ เป็นกำลังใจที่ใสสะอาดเป็นความรักเป็นพลังเป็นความหวัง เป็นกำลังใจ หากใครล้มเราก็จะฉุด ให้เธอลุกขึ้นเดินก้าวไป เหนื่อยนักพักกายพักใจ รอโคมทองของวันใหม่เป็นกำลังใจที่ใสสะอาดเป็นความรักเป็นพลังเป็นความหวัง เป็นกำลังใจ หากวันนี้มีลมหายใจ ท้อทำไมในสองข้างทางตราบดอกไม้แย้มบานตราบตะวันยังร้อนแรงยังไม่สิ้นแสง ความหวังยังมีเป็นกำลังใจที่ใสสะอาดเป็นความรักเป็นพลังเป็นความหวัง เป็นกำลังใจ ลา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 ลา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  หากวันนี้มีลมหายใจ ท้อทำไมในสองข้างทางตราบดอกไม้แย้มบานตราบตะวันยังร้อนแรงยังไม่สิ้นแสง ความหวังยังมีเป็นกำลังใจที่ใสสะอาดเป็นความรักเป็นพลังเป็นความหวัง เป็นกำลังใจ ให้คุณ ก็กลับเข้ามาสู่คุยข่าวเล่าเพลงบรรเลงโดยแฮมเมอร์ครับในช่วงที่2นะครับก็เปิดมาด้วยเพลงกำลังใจให้คุณนะครับเพราะว่ายามนี้ไม่มีอะไรดีไปกว่าการที่จะต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็ให้ความรัก ความเข้าใจกันนะครับอย่างจริงจังและจริงใจด้วยนะครับตอนนี้ก็เข้ามาสู่ช่วงที่2ของรายการนะครับเพราะช่วงที่2เนี่ยผมก็จะส่วนใหญ่ก็จะพูดถึงเรื่องของศิลปวัฒนธรรมในเรื่องของบทเพลงนะครับแล้วก็หลายๆอย่างที่จะเกิดขึ้นแต่ว่าวันนี้นะครับในเมื่อคุณอาลีไม่มาก็จะไม่ค่อยมีคนที่จะต้องคอยรับคอยส่งกันนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะเอาเรื่องราวของวงการเพลงหรือว่าเรื่องราวของสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับมาพูดถึงกันสักนิดหนึ่งนะครับจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราพูดถึงผลงานเพลงที่มีอยู่ในสังคมไทยหรือว่าสังคมโลกเนี่ยนะครับเพลงนั้นอยู่คู่กับมนุษยชาตินะครับแล้วก็เกิดขึ้นมาช้านานแล้วก็เป็นเกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะครับไม่มีกฎระเบียบไม่มีกติกาไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับมันเกิดขึ้นด้วยวิถีชีวิตต่างๆแล้วก็นำเอาความบันเทิงเหล่านั้นเกิดขึ้นมาด้วยเสียงของธรรมชาติครับเสียงที่เขาได้ยินจากธรรมชาติแล้วก็เอามาปรับปรุงแล้วก็เริ่มมาเป็นเรื่องของดนตรีนะครับแต่ต่อมาเมื่อโลกมีวิวัฒนาการมากขึ้นนะครับแล้วก็มีการที่จะต้องเจริญไปเจริญขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้น มนุษย์เองนะครับก็จะเริ่มมากำหนดสิ่งต่างๆนะครับว่าไอ้อย่างนี้คืออะไรอย่างนี้เป็นอย่างไรแล้วเราจะต้องเอามารวบรวมอย่างไงเขียนโน้ตเขียนอะไรกำหนด กติกากันเข้าไปว่างั้นเถอะนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ทำให้การเป็นวิถีชีวิตการเป็นธรรมชาติก็อาจจะสูญหายไปบ้างแต่ว่ามันก็จะเป็นรูปแบบที่เป็นสูตรสำเร็จมากขึ้นนะครับผมก็ไม่ได้บอกว่าอันไหนผิดอันไหนถูกนะครับแต่ว่านี่เป็นวิวัฒนาการที่มันเป็นไปนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่ผมอยากให้ย้อนถึงด้วยนะครับไม่ใช่บอกว่าเรื่องของโน้ตเรื่องของห้องดนตรีนั้นจะไม่สำคัญมันจริงๆมันก็เป็นส่วนที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติที่มีอยู่แล้วแล้วก็เขานำจากธรรมชาตินั่นแหละมาเขียนเป็นตัวโน้ตเพราะฉะนั้นก็อย่าไปมีอคติต่อกันนะครับเป็นก็ได้ไม่เป็นก็ได้นะครับแต่ว่าขอให้ทุกอย่างนั้นมันเข้าไปด้วยหัวจิตหัวใจและก็ดนตรีนั้นเกิดขึ้นจากความบริสุทธิ์จริงๆนะครับดนตรีนั้นก็จะเป็นไปอย่างสวยงามแล้วก็จะอยู่คู่กับโลกในความที่จะเติมความสวยเติมรอยยิ้มเติมความสุขให้กับโลกและก็ประชาชนที่อยู่ในโลกใบนี้ไปได้ เรื่อยๆนะครับก็ขึ้นอยู่กับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ขึ้นอยู่กับศิลปินเองด้วยหรือว่าเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่จะเกิดขึ้นนะครับว่ามันจะ ผลักดันให้เรื่องของเพลงนั้นพัฒนาการไปอย่างไรนะครับทีนี้ผมอยากจะไปพูดถึงนิดนึงนะครับเพราะว่าผมเคยหยิบอัลบั้มเคยหยิบเอาประวัตินะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบ๊อบไดแลนของแคสสตีเวนซึ่งเป็นศิลปินเมืองนอกนะครับแล้วก็จะมี The Eagle ซึ่งผมก็ได้มาพูดไปคร่าวๆแล้วนะครับแต่วันนี้มันมีอีก2ศิลปินนะครับก็เป็นศิลปินดูโอก็คือคู่กันนะครับ วันนี้ผมคงจะไปหยิบนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนที่หัดกีตาร์ใหม่ๆเองเนี่ยหลายคนนะครับในยุคที่ผมเป็นวัยที่เริ่มหัดกีตาร์แล้วก็ไปประกวดดนตรีเนี่ยก็จะได้ ยินเพลงแล้วก็ได้ฟังเพลงนี้เพลงของวงศิลปินเนี่ยนะครับคู่นี้ค่อนข้างมากนะครับนั่นก็คือ Simon and Garfunkel นะครับเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนิดนึงนะครับ Simon and Garfunkel เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเขาเป็นศิลปินคู่กันมาเนี่ยนะครับก็ เขาเป็นนักร้องนะครับที่ใช้ชื่อการแสดงดนตรีโฟล์กเขาถือว่าเป็นโฟล์กร็อกนะครับเป็นชาวอเมริกันครับพอลไซมอนและอาร์ต กาฟังเกนนะครับอาร์ตกาฟังเกนเนี่ยครับซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงนะครับในช่วงปีพุทธศักราช 2509 แล้วก็ถึง 2513 เลยนะครับพอลไซมอนและก็อาร์ตกาฟังเกนเนี่ยครับเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กครับ แล้วก็ในชั้นเรียนที่โรงเรียนประถมแล้วก็โรงเรียนที่เขาเรียนมาเนี่ยนะครับเขาก็ได้มีผลงานร่วมกันนะครับตอนนั้นเขาใช้ชื่อว่า Tom and Jerry นะครับคล้ายๆการ์ตูนเลยนะครับโดยที่ทั้งสองคนเขาก็ยังใช้ชื่อเป็นเรียกว่า nickname หรือว่าเป็นชื่อทางการแสดงอยู่นะครับ ต่อมาเนี่ยนะครับ ก็เขาก็ได้มีการแยกย้ายไปทำงานส่วนตัวกันนะครับก็ออกไปแล้วก็กลับมาทำผลงานร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นทางการแล้วก็ในนามของ Simon and Garfunkel เนี่ยนะครับในปีพ.ศ. 2507 ครับแล้วก็เริ่มมีชื่อเสียงมากๆจากซิงเกิลของเขานะครับเป็นซิงเกิลก็คือเพลงที่ออกมาเชียร์ก่อนออกมานำร่องก่อนเนี่ยนะครับตอนนั้นก็คือ The Sound of Silence นะครับซึ่งหลายคนก็คงรู้จักกันดีนะครับไซมอนกับกาฟังเกนเนี่ยนะครับเขาก็มีผลงานอัลบั้มรวมทั้งหมด 5 ชุดด้วยกันนะครับ 5 ชุดของเขาเนี่ยมันก็จะประสบความสำเร็จค่อนข้างหลายเพลงนะครับก็จะมีไม่ว่าจะเป็นเพลง The Sound of Silence Mr. Robinson นะครับ Bridge of Troubled Water นะครับ Scarborough Fair El Cordoba Bazaar แล้วก็ The Boxer โดยเฉพาะ The Boxer เนี่ยนะครับจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าหลายๆวงที่ไปประกวดนะครับแม้กระทั่งอัศนีวสันต์ในช่วงที่ประกวดก่อนปีก่อนเราเนี่ยนะครับเขาก็ใช้เพลงนี้แหละครับเป็นเพลงในรอบชิงชนะเลิศผมจำได้กับเพลงไทยซึ่งเป็นเพลงสาวตางามคือหลายๆวงครับที่ประกวดกันในตอนนั้นนะครับแล้วก็จะนำเพลงนี้ เอามาเล่นกันนะครับแล้วก็ Simon and Garfunkel เนี่ยนะครับเขาก็แยกย้ายกันไปครับต่างคนต่างมีอัลบั้มเดี่ยวกันนะครับก็ไซมอนนี่ก็จะเก่งเรื่องของกีตาร์มากเนี่ยนะครับ พอลไซมอนนี่เขาจะเก่งเรื่องของกีตาร์แล้วก็เรื่องของทฤษฎีดนตรีค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเพลงของเขาก็จะออกมาในลักษณะของเป็นค่อนข้างจะเป็นโฟล์กและเป็นแจ๊สหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นอาร์ตกาฟังเกนเนี่ยนะครับเขาก็จะเป็นคนนักร้องที่ขายเสียงร้องแบบโอเปร่าแบบนักร้องที่เป็นเสียงคลาสสิกเพราะฉะนั้นเขาก็จะเป็นมาผสมผสานกันนะเวลาที่เขารวมกันเนี่ยก็จะลงตัวได้ดีทีเดียวนะครับแล้วก็เขากลับมาแล้วก็ประสบความสำเร็จมากๆในการแสดงที่เซ็นทรัลพาร์คครับเมื่อวันที่ 19 กันยายน พุทธศักราช 2524 ครับซึ่งตอนนั้นเขามีผู้ชมนะครับแล้วผมก็ได้ชมเหมือนกันนะครับดูทาง ภาพนะครับทาง DVD เนี่ยอันนั้นจะมีผู้ชมอยู่ประมาณสัก 500,000 คนนะครับแล้วก็เป็นการแสดงที่สมบูรณ์ทีเดียวนะครับผมก็ได้ฟังอยู่นี่ก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆนะครับคือเราก็จะสลับกันมาบ้างนะครับวันนี้เป็นเรื่องราวที่ผมหยิบเอาศิลปิน ของต่างประเทศมาบ้างนะครับแล้วก็หลายคนก็รู้จักกันดีถ้าพูดถึงว่าคนที่เล่นกีตาร์โฟล์กแล้วเนี่ยจะรู้จัก ไซมอนแอนด์การ์ฟังเกลดีนะครับนี่ก็เป็นอีกศิลปินหนึ่งที่เราหยิบมานะครับหยิบมาแล้วก็จะสลับกันไปเรื่อยๆกับเรื่องราวต่างๆนะครับนั่นก็เป็นเรื่องของเมืองนอกเมืองนาที่มีอิทธิพลกันมานะครับพอพูดถึงเมืองไทยเนี่ยนะครับเราก็จะเล่าถึงที่ผมไปแสดงดนตรีมาสักนิดหนึ่งนะครับที่ผ่านมาเนี่ยแฮมเมอร์ไปหลังจากที่วันนั้นแล้วเนี่ยนะครับเราก็ยังมีโอกาสได้ไปแสดงดนตรีแล้วก็จะไปที่เพชรบุรีไปที่หลายที่นะครับเราก็ยังเห็นลักษณะอย่างหนึ่งก็คือพี่น้องพ่อแม่พี่น้องที่เป็นมุสลิมนะครับค่อนข้างจะมีมากขึ้นนะครับ มากขึ้นแล้วนะครับที่เริ่มมาฟังแฮมเมอร์แล้วเข้าใจอะไรมากขึ้นเนี่ยนะครับแล้วก็ผมดีใจนะครับที่ว่าหลายสิ่งหลายอย่างนั้นมันเริ่มจะพัฒนาการไปในทางที่ดีขึ้นแล้วก็ความรักความสามัคคีความเข้าใจซึ่งกันและกันไม่ว่าจะเป็น ไทยพุทธไทยมุสลิมหรือคริสต์หรือว่าทุกศาสนาที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยนะครับแฮมเมอร์เองก็เดินทางไปในทุกๆศาสนานะครับไปร่วมกิจกรรมเพื่อที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้เกิดขึ้นในสังคมเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งที่แฮมเมอร์เดินทางกันไปแล้วก็สำหรับในวันที่5เนี่ยนะครับในวันที่5มีนานะครับผมพูดไปถึงวันที่5มีนาเลยนะครับนิดนึงเพราะว่าเลื่อนมาหลายครั้งครับที่สวนสันติชัยปราการเนี่ยนะครับนี่ครั้งนี้ถ้าไม่มีอะไรเลื่อนอีกเนี่ยนะครับในวันที่5นี้แฮมเมอร์จะมาทำการแสดงที่สวนเนี่ยนะครับข้างๆ ASTV เนี่ยนะครับประมาณสัก5โมงเย็นนะครับช่วง5โมงเย็นก็ถ้าเกิดว่าใครว่างอย่างไรแล้วก็มาชมมาฟังกันได้นะครับ เพราะว่าแฮมเมอร์เองก็ แสดงดนตรีไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละครับแล้วก็มีโอกาสแวะเวียนไปที่ไหนก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องนั้นที่อยู่ใกล้เคียงนะครับแล้วก็พอที่จะมาชมกันได้ก็เข้ามาชมนะครับเพราะว่าเราเองก็เดินทางอยู่เรื่อยๆไม่ได้เล่นประจำที่ไหนแล้วก็ดนตรีนี้ก็เล่นมานานแล้วนะครับปีที่34แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ไม่รู้ว่าวันใดวันหนึ่งซึ่งเราจะหมดแรงไปตรงไหนนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสก็อยากให้มาพบปะกันนะครับ สำหรับช่วงที่2นี่นะครับเราก็คงจะมาร้องเพลงให้ฟังกันอีกนะครับวันนี้ผมหยิบกีตาร์มาแล้วก็มาคนเดียวเพราะฉะนั้นก็จะร้องเพลงให้ฟังกันเยอะๆนะครับ ในช่วงนี้ก็มาฟังอีกสักเพลงหนึ่งตอนนี้เมื่อฟังเพลงของแฮมเมอร์ไปแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็ให้กำลังใจกันแล้ววันนี้ช่วงนี้ขอร้องเพลงของ นางหงาบ้างครับ กำลังดอกไม้ให้คุณนะครับเพื่อจะให้กำลังใจกับทุกๆคนครับ ขอมอบดอกไม้ในสวน นี้เพื่อมวลประชา จะอยู่แห่งไหนจะใกล้ จะไกลจนสุดขอบฟ้า มอบความหวังดังดอกไม้ผลิ สดสวัยอาณา เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้มา ดวงตะวันทอแสง มิถอยแร งอับรา เป็นเปลวไฟที่ไม่นานเป็นสายทานที่ชุ่มป่าเป็นแผ่นฟ้าทานทน ขอมอบดอกไม้ในสวน ให้หอมอบอวนสู่ชน จงสบสิ่งหวังให้สมตั้งใจ ให้คลายมองมน ก้าวต่อไปตราบชีวิตสุด ดุจกระแส ชน เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้คน ดวงตะวันทอแสง มีถอยแรงอับรา เป็นเปลวไฟที่ไม่นานเป็นสายทานที่ชุ่มป่าเป็นแผ่นฟ้าทานทน ขอมอบดอกไม้ในสวน ให้หอมอบอวนสู่ชน จงสบสิ่งหวังให้สมตั้งใจ ให้คลายมองมน ก้าวต่อไปตราบชีวิตสุด ดุจกระแส ชน เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้คน เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้คน